สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 19 แห่งนี้นะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2557 ซึ่งก็เป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับทางทีมข่าวของ LC Cable TV ก็จะมีข่าวท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามกันเช่นเคยครับวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวเมื่อเช้านะครับที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงก็ได้มีการประกอบพิธีสืบดวงเฉลิมพระเกียรติพร้อมกับถวายพระพรสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารนะครับในโอกาสที่เจริญพระชนมายุครบรอบ 62 พรรษาครับ เช้าวันนี้นะครับที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงนายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเป็นประธานในการประกอบพิธีสืบดวงเฉลิมพระเกียรติแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายพระพรแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารนะครับเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบรอบ 62 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับกิจกรรมก็มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับเนื่องด้วยนพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลซึ่งก็มีตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมถวายพระพรกันเป็นจำนวนมาก เทศบาลตำบลแม่เหียนะครับได้จัดฝึกซ้อมแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยให้ออกจากพื้นที่ครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองแม่เหียนะครับก็ได้จัดการฝึกซ้อมแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยจากน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่นะครับเบื้องต้นก็ได้มีการฝึกซ้อมแผนการปฏิบัติในพื้นที่ตำบลแม่เหียหนึ่งในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อภัยน้ำป่าไหลหลากนะครับซึ่งการปฏิบัติงานดังกล่าวนั้นก็จะเป็นการซักซ้อมในการเตรียมความพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยให้ออกจากพื้นที่นะครับอย่างไรก็ตามทางกำนันตำบลแม่เหียก็ระบุว่ากิจกรรมการซ้อมแผนดังกล่าวนั้นจะเป็นการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆในการที่จะเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่มนะครับซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนั้นจะลดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านได้ครับ สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับได้เปิดส่วนจัดแสดงต้อนรับสมาชิกใหม่สุดน่ารักนะครับทานุกิหรือสุนัขจิ้งจอกและคูนจากประเทศญี่ปุ่นครับ ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นายการชัยแสนวงศ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่พร้อมด้วยนายธนรัตน์วดีศิริศักดิ์อดีตกรรมการองค์การสวนสัตว์นะครับพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ได้ร่วมกันตัดริบบิ้นเปิดส่วนจัดแสดงและคูณสุนัขนะครับซึ่งได้รับมอบจากนายธนรัตน์วดีศิริศักดิ์จำนวนทั้งหมด6ตัวนะครับเป็นเพศเมีย5ตัวและเพศผู้อีก1ตัวสำหรับพื้นที่จัดแสดงทานุกิหรือจิ้งจอกและคูนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ตั้งอยู่ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่เป็นพื้นที่จัดแสดงที่เตรียมสถานที่ส่วนจัดแสดงไว้เป็นอย่างดีนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญนั้นเป็นคนจัดและปรับภูมิทัศน์ให้ทานุกินั้นอยู่ได้อย่างสบายนะครับโดยติดตั้งระบบปรับอากาศและทำสระน้ำให้ทานุกินั้นสามารถว่ายน้ำเล่นได้ทานุกิหรือจิ้งจอกและคูนญี่ปุ่นนะครับก็ได้รับมอบจากนายธนรัตน์วีระศิริศักดิ์อดีตกรรมการองค์การสวนสัตว์นะครับซึ่งก็เป็นการให้ยืมนำมาจัดแสดงเป็นระยะเวลาเพียง1ปีเท่านั้นนะครับ
ครับสำหรับ raccoon dog หรือฮานุกินี่นะครับ เป็นสัตว์ที่ว่า กระจายแถวยุโรปแล้วก็ทางตะวันออก เอเชียตะวันออกนะครับ ก็แถวจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ ทีนี้ว่าสัตว์ที่เราเข้ามา 6 ตัวเนี่ย เราเป็นการสั่งซื้อจาก สวนสัตว์เอกชนที่ยุโรปนะครับ เป็นลูกที่เกิดจากการเพาะเลี้ยง แล้วก็จะนำมาแสดงให้ประชาชนเชียงใหม่แล้วก็ทั่วไปได้เห็น
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆหนูๆนะครับเชิญผู้ปกครองมาศึกษาหาความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องทานุกินะครับอันนี้ก็เป็นสัตว์ชนิดใหม่นะครับก็มีแห่งเดียวในประเทศไทยในปัจจุบันนี้ครับ
เช้าวันนี้นะครับที่สโมสรค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่ก็มีตัวแทนเกษตรกรชาวสวนผู้ปลูกลำไยจากหลายอำเภอในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เขายื่นหนังสือต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติวอนให้คสช.นั้นช่วยแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตลำไยตกต่ำนะครับซึ่งปีนี้ถือว่าผลผลิตลำไยนั้นตกต่ำที่สุดในรอบ3ปีครับ ที่มณฑลทหารบกที่ 33 ค่ายกาวิละตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกลำไยจากอำเภอสารภีอำเภอดอยหล่ออำเภอสันปะตองและอำเภอแม่วางนะครับก็ได้ยื่นหนังสือถึงคณะรักษาความสงบแห่งชาติขอให้ช่วยแก้ไขปัญหาราคาลำไยตกต่ำซึ่งในปีนี้นะครับราคาลำไยถือว่าตกต่ำที่สุดในรอบ3ปีนะครับเนื่องจากลำไยในปีนี้นั้นมีผลผลิตออกมามากโดยเฉพาะผลผลิตออกมาในเกรด AA นะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ18 บาทเกรด A อยู่กิโลกรัมละ8 บาทเกรด B อยู่กิโลกรัมละ4 บาทและเกรด C นะครับอยู่เพียงกิโลกรัมละ1 บาทเท่านั้นนะครับโดยในช่วงที่ลำไยจะออกผลผลิตมากที่สุดนั้นก็คือช่วงเดือนสิงหาและคาดว่าราคาในช่วงนั้นก็จะตกต่ำอย่างมากนะครับจึงร้องขอให้คณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้นลงมาควบคุมราคาและส่งทหารไปดูแลควบคุมและให้ความเป็นธรรมแก่เกษตรกรและที่ผ่านมานะครับมาตรการในการช่วยเหลือก็ไม่ได้ช่วยเกษตรกรอย่างจริงจังแต่เป็นการช่วยค่าขนส่งแก่พ่อค้าคนกลางนะครับและขอให้คณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้นส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลเรื่องการร่อนลำไย ว่าได้มาตรฐานหรือไม่เพื่อความเป็นธรรมของเกษตรกร อย่างไรก็ตามนะครับทางเกษตรกรชาวสวนลำไยก็ยังร้องเรียนกรณีราคาลำไยเกรด AA ซึ่งมีราคา 18 บาทต่อกิโลกรัมในขณะที่ลำไยเกรด A นะครับมีกิโลกรัมละ 8 บาท ซึ่งห่างกันมากเกินไปนะครับเกษตรกรเห็นว่าอาจจะเป็นการเอารัดเอาเปรียบกันมากเกินไปจึงขอให้ทางคณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้นเร่งตรวจสอบเนื่องจากขณะนี้เกษตรกรนั้นขาดทุนเพราะต้นทุนการผลิตนะครับจึงขอให้ทางคสช.นั้นเร่งตรวจสอบและช่วยเหลือเกษตรกรโดยด่วน
ฐานรากของประเทศไทยเนี่ยคือพี่น้องเกษตรกรทั้งนั้นนะครับตอนนี้พี่น้องเกษตรกรจะอยู่บ่ได้เพราะฐานรากมันจะผุจะพังแล้วนะครับถ้ามันผุมันพังเนี่ยถามว่าตังบนจะอยู่ได้ก็ตังบนก็อยู่บ่ได้นะครับเนาะมันเป็นลักษณะของคำว่าฐานรากมาตลอดนะครับเพราะว่าคือเขาต้องช่วยเหลือนะครับช่วยเหลืออย่างช่วยเหลือทางเดินของชีวิตของคนเราให้อยู่ดีกินดีนะครับทางเดินของชีวิตเขามาทำถนนหนทางถามว่ามันมีชีวิตก็มันก็มีชีวิตเขาช่วยเหลืองบประมาณเป็นหมื่นหมื่นล้านเป็นพันพันล้านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันช่วยเหลือได้หมดแต่นั่นเขาอยากจะช่วยเหลือคนเขานะครับทั้งประเทศไทยคือฐานแรกนะคืออยู่ดีกินดีการรักษาพยาบาลทุกสิ่งอย่างมักจะลดลงไหมครับถ้าชาวบ้านมีจะกินนะครับตัวนี้คือฐานรากของประเทศไทยขอให้ช่วยด้วยครับผมบอกว่าหน่วยงานใดก็ขอให้ช่วยทางฐานรากของเราคืออยู่ดีกินดีนะครับโดยการที่จะบยุงราคาอย่างทุกสิ่งอย่างเขาคือช่วยแต่นะครับฐานรากจะอยู่ได้ณวันนี้ประเทศไทยนะครับคือมองตัวนี้ถ้าเขาบอกมองตัวนี้นะครับอนาคตของประเทศไทยไปยากครับผมณวันนี้นะครับผมเนาะ ขอให้ประสานเลยประกอบการทั้งหลายนะมาอู้เลย โกคีพี่น้องชาวบ้านได้ใดอ่ะฐานะที่คนเข้ามาหากินเนาะอุ้มง่ายในอำเภอสารปีนะผมอยู่อำเภอสารปีนะครับเนาะมาหากินนั่นแหละแล้วโกคีอำเภอสารปีสังเกตว่าครับราคาต้นฤดูนะครับเนาะ AA ซื้อแค่ซื้อ23 บาทนะครับ A ซื้อ17 บาทนะครับ B ซื้อ7 บาทนะครับเนาะอันนี้คือพี่น้องชาวบ้านอยู่ได้นะครับแต่ณวันนี้นะครับลดลงนะครับเหลือ18 บาท AA นะครับมันบ่ไหวแล้วครับผมแล้วก็ A เหลือแค่8 บาทนะครับ B เหลือ4 บาทนะครับ มันกดลงเก็บเกิงต่อเกิงนะครับเพราะราคาของ A แล้วนี่คือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยอยู่ที่ละ ลำไยของ A ไปนักอู้ง่ายเนาะของ A ไปนัก A กับ B ไปนักแต่เพราะนี่เขาอยากจะฮื้อ ราคานี่อยู่มาตรฐานนะครับที่เขาเสนอไปขอน้ำนี้ขอให้ได้ซาว14แล้วก็6 บาทพอใจแล้วครับผมเนี่ยครับผม
ที่สถานีตำรวจภูธรภาค 5 นะครับก็ได้จัดพิธีลงนามความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยพายัพนะครับเพื่อเสริมสร้างทักษะให้แก่นักเรียนนายสิบที่จบใหม่ครับ ที่ห้องประชุมชั้น 2 สถานีตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจโทวันชัยถนัดกิจรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพันธ์วงดีอธิการบดีมหาวิทยาลัยพายัพพร้อมคณะนะครับก็ได้จัดพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการเพื่อเสริมสร้างทักษะและเปิดโอกาสทางการศึกษา ของผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากศูนย์ฝึกอบรมตำรวจนะครับให้สามารถเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยพายัพได้ทันทีในหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตโดยมีเงื่อนไขสำหรับผู้ที่จะเข้ารับการศึกษาต่อนะครับต้องไปเรียนวิธีการเทียบโอนหน่วยกิตและใช้ระยะเวลาในการเรียนสั้นกว่าปกติทำให้ประหยัดเวลาในการศึกษาและมีมาตรฐานสากลนะครับและสามารถปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันและปราบปรามรวมถึงการนำความรู้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันกระโดดตึกฆ่าตัวตายในเกสต์เฮาส์ย่านถนนลอยเคาะครับ ร้อยตำรวจโทปองพนาปัญญากุลพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นกระโดดตึกจากดาดฟ้าชั้น 5 ลงมาฆ่าตัวตายนะครับซึ่งเหตุนั้นเกิดที่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งย่านถนนลอยเคาะเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลมหาราชจึงไปสอบสวนบริเวณที่เกิดเหตุนะครับก็พบศพของนายเจมส์วีเลอร์คริสเตียนนะครับอายุ 52 ปีก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันนะครับซึ่งสภาพศพก็นอนเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ข้างๆก็มีกล้องถ่ายรูปยี่ห้อแคนนอนตกอยู่นะครับจากการสอบสวนนายชูกิจชูกิจคุณคนดูแลเกสต์เฮาส์ก็ให้การว่าผู้ตายนั้นมาเช่าห้องพักอยู่ที่ห้อง 103 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับและก็มีกำหนดจะกลับเดือนตุลาคมนี้ก่อนหน้านั้นแม่บ้านก็ได้ยินเสียงว่ามีของหนักตกลงกระแทกพื้นนะครับจึงวิ่งออกมาดูก็พบว่าเป็นผู้ตายนั้นนอนเสียชีวิตอยู่อย่างไรก็ตามนะครับทางพนักงานสอบสวนจึงขึ้นไปดูบนดาดฟ้าที่เกิดเหตุนะครับก็พบว่าเจ้าของนั้นได้ทำกรงเหล็กล้อมไว้อย่างดีนะครับและผู้ตายนั้นก็เปิดออกไปเองคาดว่าจะกระโดดลงไปเองเพื่อฆ่าตัวตายน่าจะมาจากสาเหตุความเครียดส่วนตัวนะครับสอดคล้องกับพยานในเกสต์เฮาส์บอกว่าผู้ตายนั้นเป็นคนชอบเก็บตัวเงียบอยู่ในห้องพักไม่สุงสิงกับใครหรืออีกหนึ่งประเด็นนะครับผู้ตายอาจจะออกไปยืนถ่ายภาพวิวและพลัดตกลงไปเองทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจึงได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่พร้อมกับแจ้งให้เจ้าหน้าที่กงสุลอเมริกาประสานญาติมารับศพต่อไปครับ ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 19 แห่งนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนและเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามูลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับก็เป็น 2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลีนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นภายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 19 แห่งนี้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับหากพลาดชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook/LC เชียงใหม่วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ